สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ สวัสดีสำหรับวันหยุดวันนี้นะคะ อันนี้ก็เราจะมาทำสไลม์ที่น้องเปาแนะนำมาเนาะ น้องดูมาจาก เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ ทุกคนเขาอยากรู้ว่าเนื้อเนี้ยทำยังไง พี่พาจะเรียกว่าอะไรดีอะสไลม์น้ำแล้วกัน <laughs> สไลม์น้ำใส่โฟมแล้วกันนะ อันนี้นะพี่พาใส่กาวลงไปแล้วนี่ เนื่องจากว่าเทกาวไว้ล่วงหน้าเราก็กล้องไม่ได้อัดเนาะ ไม่เป็นไรค่ะนี่เราใส่กาวไปหนึ่งขวดนะ แล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปอีกหนึ่งขวดเท่ากันเลยนะ ปริมาณเท่ากันมันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนเยลลี่เยลลี่หน่อยๆเนาะ เนี่ย ถ้ายังไงเรามาเริ่มทำเลยขอบคุณน้องเปามากๆนะ ที่ส่งมาให้ดูในแฟนเพจ Facebook Papapha Thailand เนาะ ถ้ายังไงเราไปลงมือทำกันค่ะ ง่ายๆเลย เทกาวไปหนึ่งขวด เทน้ำไปหนึ่งขวด กาวใสนะคะ กาวขุ่นไม่ไม่แนะนำค่ะ แนะนำกาวใสค่ะแค่นี้เอง แต่ว่าเทคนิคคือเราต้องคนเขาให้เข้ากันก่อนนะ ก็คือกาวกับน้ำให้เข้ากันเลย และน้ำยาทำสไลม์ที่เราจะเอามาใช้ก็ต้องเป็นบอแลกนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่เป็นตัวนะคะ ถ้าน้ำยาทำสไลม์ธรรมดา พวกกลีเซอรีนบอแลกหรือว่าเป็นตัวอื่นที่มันไม่ค่อยจะเจ้มจน มันจะไม่ขึ้นนะ เขาใช้สีม่วง พี่พาใช้สีน้ำเงินแล้วกัน อันนี้คือมันเป็นน้ำเงินมากๆ แล้วมันก็จะแบบเลอะมือสุดๆนี่ใส่ไปประมาณนี้เลย คนเลยนะคะ โอ้เห็นปะโอ้สีน้ำเงิน <laughs> น้ำเงินมากจ้ะแม่ น้ำเงินสุดๆเลย เราก็จะใส่นี่ลงไปนะคะ บอแลกนะผสมน้ำ ประมาณบอแลกหนึ่งช้อนชาน้ำแปดออนนะ แล้วเราใส่เข้าไปให้เราคนเข้าไปด้วยค่ะทุกคน เพราะมันมีความเจ้มจน เห็นไหม ถ้าไม่ใช่บอแลกเขาจะไม่จับตัวเป็นก้อนขนาดนี้นะดู โอ้
And on his farm he had some sheep, E I E I O.
ทุกคนดูนะ เป็นก้อนแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นเยลลี่แบบนี้ <laughs> นี่ เป็นเยลลี่แบบนี้เลยนะคะ จับตัวเป็นก้อนแล้ว ขั้นตอนสนุกที่สุดแล้วก็ยากหน่อยก็คือเราใส่น้ำลงไปอีกเท่านึงค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่เข้าไปเลย น้ำเปล่าๆนะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าอะไรเนี่ยพี่พาน้ำอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่นะน้ำเปล่าจ้า มันดูอลังการงานสร้างเฉยๆ จากนั้นนะเราต้องใช้มือแล้วนะทุกคนนวดนะ สลามจากตรงเนี้ยให้เขาเป็นก้อนค่ะ และทีนี้เดี๋ยวเราจะเห็นละว่าเนื้อสลามจริงๆจะเป็นยังไง แล้วบีบเลยนะ นี่ เดี๋ยวพอเขาเข้ากับน้ำแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดู
Old MacDonald had a farm, E I E I.
มาทุกคนพอได้แล้วนะ เราจับแล้วเขาจะเป็นแบบนี้เลยเห็นปะ เป็นเส้นๆใหญ่ๆ คือเขาเป็นตัวนะ แต่ว่ามันจะแบบเหมือนไม่ไม่มีอยู่จริง <laughs> ไม่มีอยู่จริงก็มาพี่ปาเนี่ยประมาณนี้แหละอ่ะถูกแล้ว ยังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะ แต่ว่าป้าพาอยากให้โฟมอ่ะเขาเป็นสีเดียวกันกับอันนี้เห็นปะแล้วก็จะใส่โฟมลงไปหมดเลยนะ โฟมลงไปทั้งๆที่เขายังเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ย ยังไม่ค่อยเข้ากันดี เพราะว่าเดี๋ยวโฟมอ่ะจะไปชุบให้มันเป็นสีฟ้าเห็นปะเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นสีฟ้าจากโฟมสีขาว ส่วนมากพี่พาจะซื้อโฟมสีขาวมานะ แล้วใส่สีเอาที่หลัง เพราะว่าโฟมสีสีอ่ะเวลาเอามาทำอ่ะมันละลายเฮ้ย สมมุติว่ามันมีแบบเจ็ดสีแล้วมันก็ละลายทำให้น้ำน้ำสลามของเราอ่ะมันกลายเป็นสีอื่นที่ที่เราอยากได้มันไม่ได้อย่างเงี้ยนะ นี่ประมาณนี้เลย จริงๆอ่ะพี่พามีโฟมอยู่สามไซส์นะ แต่อันนี้คือไซส์ใหญ่สุดขี้เกียจไปหยิบแหละ ยิ่งเล็กยิ่งดีนะ ถ้าใครเอาไปทำตามก็คือถ้าซื้อใหม่เลยอ่ะเอาอันเล็กๆเลยนะคะ เอาเม็ดเล็กๆเลยค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรานวดอีกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะทำการอัศจรรย์ให้ดูนะคะ จะอัศจรรย์ลองหันให้ดูนะคะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนนี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้เนื้อแบบนี้เลย นี่ ทุกคนอาจจะเห็นว่า เอ้ย มันเป็นเนื้อแบบเขาหรือเปล่าพี่ผา ยังไม่ได้นะคะ <laughs> ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ ใช่แหละเนื้อนี้แหละพี่พาคิดว่านะ อันนี้เดาเอานะเนี่ย นี่ทำอย่างแบบว่านั่งเทียนทำเลยนะ เราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอุปกรณ์ให้เหมือนเขานะคะ โดยการใช้หาถ้วย หาชามมาใส่ใหม่ ให้มันล้นล้นทุกคน ล้นล้นใช่ อย่างนี้แหละ ล้นล้นดูโต๊ะสิไม่ได้เก็บเลย เอาสลามใส่ให้เต็มนะ จะทิ้งไว้ประมาณสามวันทุกคน แต่ว่าป้าพาอยากออกคลิปวันนี้ เราจะเร่งเวลาเขาโดยการเอาเขาไปตากแดด ถ้ามีฝนนี่คือจบเลย คลิปนี้ไม่ได้ดูไม่ต้องสงสัย <laughs> คือคิดได้ไงว่ามันจะเป๊ะอะพี่ผา รู้ได้ไงมันจะพอดี <laughs> รู้ได้ไงมันจะพอดียางเยิงโอ้อยู่ตรงนี้หมด นั่นน่ะสิรู้ได้ไงมันจะพอดี นี่พอดีเป๊ะเลยนะ เดี๋ยวขออันในนี้ยังมีอยู่คอนโอเคทุกคนได้แล้วนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวจะสั่นให้ดู นี่นี่นี่สั่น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 สู้ พอเราแบบทำได้แบบนี้แล้วเรานำไปตากแดดประมาณแปดชั่วโมงนะ หรือว่าทิ้งไว้สามวัน แล้วมาดูว่าจะเป็นดั่งที่ปาปาพาว่าหรือเปล่านะคะ ไปค่ะไปลุยกันเลยจ้ะจ้ามาค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมาทำการอัศจรรย์ให้ดูนะคะ สรุปแล้วทิ้งไว้แปดชั่วโมงก็ไม่พอ ก็เลยทิ้งไว้อีกหนึ่งคืน แค่หนึ่งคืนเท่านั้นตากแดดหนึ่งนึง <laughs> หนึ่งแดดนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ ก็ได้ดูในวันนี้เนาะ เมื่อวานก็ออกอีกคลิปหนึ่งไปแล้ว คือเทคนิคคืออย่างนี้จะบอกว่าใต้ล่างเนี่ยคือเป็นน้ำ เป็นน้ำ จะติดมือหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็บอกว่าเดาล้วนๆเลย เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่าแบบนี้ อ๋อ ใช่ทุกคน เหมือน อ่ะใช่อยู่ นี่ไง แต่ว่าของเขาจะแลดูเป็นน้ำมากกว่านี้ แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นเนื้อแบบเนื้อเยลลี่เลยนะ ดูดิ โอ้ ได้ได้ เสียงก็ฟินอยู่ อันนั้นเขาใส่ไมค์ค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ไมค์ เสียงได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วอ่ะ โอ้ รวมๆแล้วชอบ แล้วที่เหลือจะเอาไปทำอะไรเนี่ย <laughs> เอาไปยำสลามแล้วกันเนาะ ยำสลามคิดถัดไปแล้วกัน อู้ เนี่ยเขาบีบแค่นี้คือเปลืองกาวมากเลยอ่ะ เขาก็อาจจะต้องทิ้งเอาไว้แล้วใส่สีอื่นอ่ะ มันก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งได้เนาะ ก็ต้องรวบรวมไว้ นี่สรุปเป็นอย่างนี้นะ เป็นน้ำน้ำเนื้อเนื้ออย่างนี้แล้วก็ไม่ติดมือเนาะ ไม่ติดมือติดนิดหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ได้ถึงกับแบบแฉะติดมือแฉะอะไรขนาดนั้นค่ะ นี่เป็นเนื้อเยลลี่ดึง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 สรุปแล้วก็ทำสำเร็จนะคะ ไม่น่าเป็นไปได้ค่ะพี่พาสำเร็จได้ยังไงเนี่ย ข้างล่างคือใสมาก ระหว่างทิ้งเอาไว้แค่แบบอืมไม่ถึงประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงได้อะก็ใส่ได้ขนาดนี้เลยนะคะ ถือว่าสบายสุดๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณน้องๆที่แชร์กันเข้ามา แล้วก็อยากรู้ว่าทำยังไงนะทำให้ดูแล้วเด้อ ถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปเลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ